ทักทายทั่วๆเลย โอ้ มีด้านหน้ามีด้านหลังด้วยนะครับ ทักทายให้ทั่ว ถ้าทักทายเสร็จแล้วมารอตรงกลางเลยนะครับมารวมตัวกันตรงกลางเลย เอาล่ะเอาล่ะ อุ้ย อุ้ย นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เก็บเขาปะ
เหรอครับอ้าวโอเค เอาล่ะ
พักหนึ่งอยู่ ตอน
เออ
คือคือตอนเล่นมันก็แบบ เออ ก็ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าแบบไม่เคยเข้าซีนแบบนั้นด้วย
อ่าแล้วเป็นไงฮะแฟนๆฮะพอได้เข้าซีนด้วยกันแล้วความรู้สึกของเราตอนนี้เป็นยังไงครับ พร้อม พร้อมขอเสียงหน่อยเร็ว เรียนจบป .หก ปุ๊บกลับไปอยู่ป .หนึ่ง ใหม่ โอเคกลับเป็นน่ารักเหมือนเดิมคือเราก็ยังเด็กแล้วก็น่ารักแหละแต่ว่าตอนนี้คือเราใส่ชุดนักศึกษาเล่นซีรีส์กี่หมื่นฟ้า เล่นเป็นนักศึกษาซึ่งถึงเวลาของจริงแล้ว เราจะได้เจอของจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก ตื่นเต้นครับผมที่จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ที่จะได้ เจอทุกคนผม
แล้วมันเป็นยังไงฮะน้องเซฟฮะ
โอ้ดีมาก ทุกคนต้องไปตามมาดูนะครับเพราะว่า สุดยอดมากพี่อู๋แบบ
กองนะฮะกี่หมื่นฟ้าผมก็ได้เจอประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันจะเห็นเขาแกล้งกันอยู่ตลอดซึ่งผมว่ามันเป็นภาพที่ตลกแล้วก็น่ารัก คนนึงก็ขี้แกล้งพอเขาแกล้งกลับก็ดันไปงอนเขานะฮะก็ติดตามนะครับสำหรับสองรักนี้ด้วยนะอู๋กับเซฟนะครับเอาล่ะ แต่ต่อไปฮะนี่คือคู่สุดท้ายของเราในวันนี้ คู่สุดท้าย รู้สึกแบบไหนเหรอที่เราฟังเอางี้เอางี้เราฟังเสร็จปุ๊บเรารู้สึกยังไงน้องเซฟอ่ะเขาสื่อถึงใครเพลงเนี้ยอ่ะ
เขาสื่อถึงเฮียไง
อ่า
อ่า
ใช่ก็พี่เลียวเขาสื่อความรู้สึกออกมาถึงเฮียได้เลย
อืม
ว่าแบบเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
วิดีโอเซลฟี่นะครับ
ทุกคนอยู่หลังพี่โท
ไปถึงตรงไหนทุกคนเฮได้เลยนะหรือเฮรอได้เลย ถ้ายังไม่เหนื่อยเฮรอได้เลย โอเคป่ะ เฮรอไว้ก่อนได้เลยพอคอวอร์มเสียงไว้ก่อนเลย นะ ระหว่างที่น้องเริ่มอัดเสียงเดี๋ยวผมจะหยุดเสียงลงนะจะได้ให้ทุกคนมีเสียงเข้ากล้องเนาะโอเคไหม ทุกคนทุกคนใครมีโทรศัพท์มือถือเปิดสไลด์ให้เราหน่อย เปิดแล้วชูขึ้นมาสูงเลยชูขึ้นมาสูงเลย ถ้าจะเอาแล้วบอกนะหยิบเลยนะครับหยิบเลยนะน้องหยิบเลยนะ รอนะรอนะ ระหว่างที่เดิน ระวังนิดนึงนะค่อยๆเดินมานะครับนะ ถ้าเอาแล้วบอกนะครับ
พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมแล้วครับ
ทุกคนเติมหน้ากันพร้อมแล้วนะ ได้เลย
มา
หนึ
สาม
่ง
สองสาม
มาตรงกลางมาตรงกลาง
ไปคุณชูพี่ได้เลย ลืมตาได้เลย คุณอยากรีบไปไหนไปได้เลย
บ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันใหม่นะ
เอาละครับตอนนี้นะครับ
เซฟ เซฟโอ้ อุ้ยใกล้ไปโอ้ใกล้ไปใกล้ไปมากไป เซฟ เซฟ เซฟเซฟ เซฟ แก้วแก้วหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย รักนะ รักนะ กลับบ้านดีๆนะ โอ้อูดอูเด้งปะเนี่ย
นะฮะ
เซฟบ๊ายบาย วันนี้ใส่สีแดงมาหานะ โอ้บ๊ายบายโอ้บ๊ายบาย
เอาละเชิญครับ เอาละครับมารวมตัวกันตรงกลางเลยเดี๋ยวเราจะขอเป็นภาพ บ๊ายบายครับทุกคน เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะครับยังไงผมป๊อปปี้นะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้บ๊ายบายตี บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เซฟ โอ้บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย พี่โทบ๊ายบาย พี่โทบ๊ายบาย พี่โทบ๊ายบาย